رمضان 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 يا حبيب رمضان رمضان ليتك دوما قريب.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอต้อนรับพี่น้องผู้ศรัทธาทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการ iBank รอมฎอนสัมพันธ์เฉลิมพระเกียรตินะครับเนื่องในโอกาสมหามงคลพระราชพิธีนะครับบรมราชาภิเษกซึ่งก็ถือเป็นตอนสำคัญสำหรับเดือนรอมฎอนนี้นะครับอยู่กันยาวๆจนจบเดือนรอมฎอนเลยนะครับแน่นอนครับเรายังคงอยู่ในเรื่องของทศพิธราชธรรมนะครับวันนี้เดี๋ยวเราจะไปต่อกันในเรื่องของการซอบัรอดทนหรือขันติในหลักทศพิธราชธรรมนั่นเองแน่นอนครับวันนี้ผู้ที่จะมาไขข้อข้องใจและให้รายละเอียดยังคงเป็นท่านอาจารย์อารีเสือสมิงท่านเป็นที่ปรึกษาธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทยด้านศาสนานะครับตอนนี้ท่านอยู่กับเราในห้องส่งแล้วครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับอาจารย์
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์วะรอมฎอนกะรีม
ขอเรียนเชิญท่านอาจารย์เลยครับ
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัลฮัมดุลิลลาฮ์อัลลอฮุมะศ็อลลิอะลามุฮัมมัดวะบะอดู เรา ทำความเข้าใจในส่วนของทศพิธราชธรรมเนี่ยมาถึงข้อที่
ที่8แล้วครับอาจารย์
8นะ ข้อที่8ก็คือ
ในเรื่องของขันติ
ขันติความอดทน นะ ขันติธรรมก็คือความอดทนอดกลั้นในภาษาอาหรับเนี่ยโดยความหมายก็คือฮับซุนนัฟซิ การกักขังจิตใจเอาไว้ จากการที่จะแสดงการโต้ตอบจากการกระทำในสิ่งที่ไม่ควร นะ คำว่าอัศอบรูเนี่ย ในศาสนาอิสลามเนี่ยถือว่าเป็นคุณธรรม ข้อใหญ่ เป็นครึ่งหนึ่งของศรัทธา นะอัศอบรุนิสฟุลอีมานี การมีขันติธรรมมีความอดทนอดกลั้นนั้นเป็นกึ่งหนึ่งของศรัทธา คือบุคคลเนี่ย ที่เขาอดทนอยู่ได้เนี่ยเขาต้องมีศรัทธา
ครับ
ถ้าเขาไม่ศรัทธานะเขาก็วีนแหละเขาก็แตก
<laughs> ครับ
ใช่ไหม ทีนี้เมื่อเขามีความศรัทธา นะสำหรับความศรัทธาจะมีองค์ประกอบอีกตัวหนึ่งก็คืออัชชุกรุ อัชชุกรุก็คือการสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของอัลลอฮ์ นะ ถ้ารอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวถึงผู้ศรัทธาเนี่ย อาญะบัลลิอัมริลมุมินี น่าอัศจรรย์ใจสำหรับเรื่องราวของบุคคลที่เป็นผู้ศรัทธา ผู้ศรัทธาเนี่ยทุกเรื่องราวของเขาล้วนแล้วแต่เป็นความดีและสิ่งนี้จะไม่เกิดขึ้นกับผู้ใดนอกเสียจากผู้ศรัทธา
อืม
นะ ถ้าหากว่ามีเรื่องที่ชวนให้ยินดีมาประสบกับเขาเขาก็สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของอัลลอฮ์คือชุกร
ชุกรขอบคุณอัลลอฮ์อืม
และถ้าหากว่ามีเรื่องไม่ดีเป็นวิบัติภัยทั้งหลายมาประสบกับเขาเขาก็จะมีความซอบัรอดทน
อืม
ไอการที่เขารู้คุณนั่นก็เป็นความดีสำหรับเขาไอการที่เขานั้นอดทนอดกลั้นก็เป็นความดีสำหรับเขา
อืม
เพราะนั้นเรื่องของการซอบัรเป็นเรื่องสำคัญสำหรับบุคคลที่มีความเป็นผู้นำ
อืม
ผู้นำที่ดีจะต้องมีความอดทนอดกลั้น
อืม
นะ อันนี้เป็นลักษณะที่เรียกว่าสอดคล้องโดยหลักการของศาสนาอิสลามโดยแท้
อืม
นะครับ อีกข้อหนึ่งก็คือข้อที่
9ครับ
9 ก็คืออวิหิงสา
อืมครับ
เราจะได้ยินคำว่าอหิงสา
อาใช่ๆครับ
อวิหิงสาก็คืออหิงสานั่นแหละ
อา
ก็คือไม่เบียดเบียนไม่ประทุษร้ายซึ่งหลักการของศาสนาอิสลามประกาศชัดเจนเลยลาดะรารวะลาดิราร
อ๋อครับ อืม อืม
ย่อมไม่มีการเบียดเบียนซึ่งกันและกัน จะเป็นการเบียดเบียนหรือการประทุษร้ายจากฝ่ายเดียว
อืม อืม
หรือจากสองฝ่ายก็ตาม
อืม
นั้นศาสนาอิสลามเนี่ยจะไม่เบียดเบียน
อืม
คำสอนในอิสลามก็คือคำสอนที่ว่าในเรื่องของอวิหิงสา
อืม
บางคนบอกว่าอวิหิงสายังไงอ่ะทำไมไปรบกับคนอื่นเขา
<chuckles>
อันนั้นมันเป็นพัฒนาการ
อือฮึ
รบของเราก็มี
อืม
สันติภาพของเราก็มี
อืม
ไม่ใช่เราพูดเรื่องสันติโดยไม่มีการรบเพราะบางคราเมื่อมีการรบ
ครับ อืม
มันก็จำเป็นจะต้องรบ และบางครั้งเนี่ยสันติภาพจะไม่มีคุณค่าใดๆถ้าไม่มีสงคราม
อืม
สงครามบางครั้งมันก็นำไปสู่สันติภาพ
อือฮึ
ใช่หรือเปล่า
ใช่ครับใช่ๆ
เพราะนั้นของเราเนี่ยจะพูดว่าศาสนาอิสลามเป็นดีนุสสลามเป็นศาสนาแห่งสันติภาพเนี่ยมันก็ต้องอธิบายกันเยอะแต่ความจริงเนี่ยมันก็ไม่ใช่อย่างนั้นทั้งหมดหรอก
อืม
อิสลามคือดีนุลอัดลิวัลฮักคือศาสนาแห่งความยุติธรรมและสัจธรรม
อืม อืม
คือเหมาะควร
ครับ
ทีนี้ประเด็นมันก็คือว่า อวิหิงสาที่ปรากฏชัดเจนก็คือ13ปีแห่งการประกาศศาสนาที่นครมักกะฮ์
อืม
มุสลิมไม่ได้เบียดเบียนใครเลยถูกเบียดเบียนอย่างเดียวเลย
อืม
แต่ท้ายที่สุดแล้วคนเรามันก็ต้องสู้ใช่ไหม
อืม ครับ
ไทยนี้รักสงบ
อืม
แต่ถึงรบไม่ขลาด
อืม
คนไทยถูกไล่ต้อนมาจนกระทั่งจะตกทะเลแล้ว
อืม
ก็เลยต้องสู้ใช่ไหม
ครับ
ที่สอนกันมาสมัยก่อนอย่างนั้น
อืม
พอถึงเวลาถึงคราจะสู้ก็ต้องสู้แต่ที่แน่ๆก็คือต้องตั้งอยู่บนหลักของการไม่เบียดเบียนกันก่อน
อืม
นะไอ้การไม่เบียดเบียนกันนี้แหละเป็นคุณธรรมประการหนึ่งมันเกี่ยวข้องกับการที่บุคคลจะต้องระงับโทสะและรู้จักในการอโหสิให้แก่ผู้อื่น
อืม อืม
คุณลักษณะซีฟาตของมุฮซินีนซึ่งเป็นมุตตะกีนก็คือคนที่มีอิห์ซานมีความตักวาคือตั้งมั่นอยู่ในสังวรศีลก็คือวัลกาซิมีนัลฆอยฎวัลอาฟีนะอานินนาส และบรรดาผู้ซึ่งที่พวกเขาเหล่านั้นระงับโทสะ และพวกเขาเหล่านั้นไม่ถือสาก็คืออโหสิแก่ผู้คนทั้งหลายโดยเฉพาะคนที่ไม่รู้เท่าถึงการ นั่นคือข้อสำคัญข้อสุดท้ายคืออวิโรธนะ
ครับ
อวิโรธนะก็คือความไม่คลาดจากธรรม
อืม
คือไม่หลุดจากธรรมไม่ผิดพลาด
อืม
นะต้องเห็นถูกเป็นถูกเห็นผิดเป็นผิด
อืม
นะซึ่งตรงนี้ก็ โดยหลักการของศาสนาเป็นเรื่องที่เราต้องวิงวอนขอต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอยู่แล้วว่าอัลลอฮุมมะอะรินัลฮักกะฮักกันวะรซุกนะอิตติบาอะฮ์วะอะรินัลบาติละบาติลันวะรซุกนะอิจตินาบะฮ์ว่าอัลลอฮฺขอพระองค์ได้ทรงดลบันดาลให้เราเห็นสิ่งที่ถูกต้องเป็นสิ่งที่ถูกต้องและให้เราปฏิบัติตาม
อืม
สิ่งที่เป็นความมดเท็จมันเป็นสิ่งมดเท็จและให้เราหลีกห่าง
อืม
เพราะฉะนั้น ไอ้ความไม่คลาดจากธรรมก็คือว่ากันไปตามศาสนาของแต่ละศาสนาในอิสลามก็คือไม่หลุดจากกรอบแห่งลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์มุฮัมมัดุรรอซูลุลลอฮ์
อืม
คนเราจะเข้าสู่อิสลามได้ก็ด้วยกับลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์มุฮัมมัดุรรอซูลุลลอฮ์และคนเราจะออกจากหลักธรรมคำสอนของอิสลามก็ด้วยการไปกระทำสิ่งที่ขัดต่อนัยยะของลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์มุฮัมมัดุรรอซูลุลลอฮ์ บุคคลที่เป็นพุทธศาสนิกชนก็คือตั้งมั่นอยู่ในไตรสรณคมยึดในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ถ้าท่านนั้นหลุดออกจากตรงนั้นก็เรียกว่าเป็นธรรมจาคะก็คือหลุดออกจากธรรมแล้วซึ่งตรงนี้แน่นอนผู้เป็นพระมหากษัตริย์จะต้องเป็นต้นแบบในการถือศาสนาไม่คลาดจากธรรม
ครับ
รวมเป็น10ข้อด้วยกัน
อัลฮัมดุลิลละครับนี่แหละครับคือรายละเอียดที่เราต้องใช้เวลาถึง4ตอนในการพูดถึงเรื่องทศพิธราชธรรมทั้ง10ประการที่เกี่ยวข้องกับหลักธรรมอิสลามซึ่งคงทำให้พี่น้องได้เข้าใจไปแต่ละหัวข้อที่สอดคล้องกับหลักธรรมหลักการศาสนาอิสลามได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะครับฟังไปก็เพลินไปเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าในตอนต่อๆไปถ้าอาจารย์จะมีเรื่องอะไรมาเล่าให้เราฟังกันในเรื่องของความเป็นกษัตริย์ไทยกับพระสงฆ์นิกรมุสลิมไทยนะครับวันนี้รายการ iBank รอมฎอนสัมพันธ์เฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสมหามงคลพระราชพิธีบรมราชาภิเษกวันนี้คงต้องหมดเวลาอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับยังไงกลับมาพบกันในโอกาสต่อไปนะครับอินชาอัลลอฮ์วันนี้วะบิลลาฮิตอฟิกวะนิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับ
رمضان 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 يا حبيب رمضان رمضان ليتك دوما قريب. رمضان.
iBank ขอมอบสิ่งดีๆแด่พี่น้องชาวไทยมุสลิมในเดือนรอมฎอนอันประเสริฐนี้ ด้วยเงินฝากประจำรอมฎอน 1440 โดยมีอัตราผลตอบแทนที่คาดว่าจะได้รับถึง 2% ต่อปี เปิดบัญชีขั้นต่ำ 2,000 บาท ระยะเวลารับฝาก 24 เดือน เริ่มวันนี้ถึง 15 มิถุนายน 2562 สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ iBank ทุกสาขาทั่วประเทศ หรือ iBank Call Center 1302
รอมฎอนนี้ท่านมีแผนการจ่ายซะกาตแล้วหรือยัง การจ่ายซะกาตหรือการให้ทานจะทำให้ทรัพย์สินของท่านเพิ่มพูน ยิ่งกว่าจะทำให้ทรัพย์สินของท่านลดน้อยลง บัญชีซะกาตธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทย คืออีกหนึ่งทางเลือกที่จะทำให้เงินซะกาตหรือเงินบริจาคของท่านเป็นไปตามศาสนบัญญัติ บัญชีซะกาตธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทย เลขที่บัญชี 001-1-03879-9 หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมโทร 1302
بالنور سفرا وامسحي.